ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 28 เดือนมีนาคม ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าเราคือพระเจ้าผู้ให้ และให้ และให้แก่เจ้า เมื่อเราสละชีวิตของเราเพื่อเจ้าบนกางเขนเราก็ยินยอมและไม่ได้หวงแม้ชีวิตตนเอง เราได้เทชีวิตของเราดุจเครื่องดื่มบูชา เพราะเราเป็นพระเจ้าผู้ให้อย่างไม่หวงแหน เราจึงเฝ้าค้นหาผู้ที่จะสามารถรับสิ่งต่างๆจากเราได้อย่างเต็มเปี่ยม ลูกเอ๋ย การที่เจ้าจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับเรามากยิ่งขึ้นได้นั้นเจ้าจำต้องมีสองสิ่งนี้คือ ใจที่เปิดรับ และใจที่แสวงหา ใจที่เปิดรับคือใจที่เปิดออกรับความสมบูรณ์อันมั่งคั่งของเราไว้ในส่วนลึกที่สุดของตัวตนเจ้า ส่วนใจที่แสวงหาคือใจที่จดจ่ออยู่ที่เราเสมอ และคอยแสวงหาเราในทุกๆช่วงเวลาของชีวิต ลูกเอ๋ย เจ้าสามารถมีจิตใจที่แน่วแน่ในเราได้เหมือนที่ผู้พยากรณ์อิสยาห์ได้เขียนไว้และด้วยใจที่แสวงหาเราอย่างแน่วแน่นี้เองจะทำให้เจ้าได้รับของขวัญอันยิ่งใหญ่นั่นคือสันติสุขอันสมบูรณ์ของเรา อาเมน และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ฟิลิปปีบทที่2ข้อที่17ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ท่านจงร่วมกันตามแบบอย่างของข้าพระเจ้า ท่านมีพวกเราเป็นตัวอย่างแล้วจงดูคนที่ประพฤติตามแบบนั้นและพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน มาระโกบทที่10ข้อที่15ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าผู้หนึ่งผู้ใดมิได้รับแผ่นดินของพระเจ้าเหมือนเด็กเล็กๆผู้นั้นจะเข้าในแผ่นดินนั้นไม่ได้และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่26ข้อ3ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าใจแน่วแน่นั้นพระองค์ทรงรักษาไว้ในสันติภาพอันสมบูรณ์เพราะเขาวางใจในพระองค์ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ
กลับมา อ้อมแขนพระองค์ รักที่ทรงมีให้สุขเต็มหัวใจไม่มีวันหายโปรดเท รักเข้ามาเติมเต็มในชีวิต รักพระองค์สถิต ชีวิตในกำลังไหล อ้อมแขน